แกบ้าปะเนี่ย
เป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีนางเป็นแบบผู้หญิงโลกสวยโลกสดใสพูดกับตัวเองมองโลกในแง่บวก
โหโจ เออ พูดกับกระจกงี้วันๆไม่ทำอะไร
ใช่
เออวันๆก็อยู่แต่กับคนใช้อ่ะ
ใช่
เล่าให้ดิฉันฟังหน่อยสิคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ก็สืบนางสืบคดีต่างๆอยู่นะตอนนี้
แต่จะบอกว่าสิ่งที่เมื่อวานคนพูดถึงมากคือฉากนางเอกผลผมนางเอก costume นางเอกโดดจ้ะ
เหรอ
มันจะมีฉากหนึ่งที่กำลังคุยกับพระเอกหรืออะไรเงี้ยพอไปอีกฉากหนึ่งปุ๊บรวบผมแล้ว
อ๋อ
คือผมตอนแรกผมฟูไงซึ่งก็ทำให้แบบเอ้ยสงสัยมัวแต่ไปคนผู้จัดอาจจะไปมัวแต่ไปโฟกัสกับกับเรื่องของเรื่องราวอะไรเงี้ยลืมเรื่อง costume
เออเออเออซึ่งน้อยครั้ง ซึ่งน้อยครั้งที่เขาต้องสามจะโดดนะ
เออมันโดดอันนี้เป็นอันนี้เป็นอะ broadcast เอ้ยไม่ใช่ broadcast นี่
มันมันเขาพอ ทำงาน ใช่ป่ะแคส
broadcast เหรอ
ใช่
เออ broadcast ใช่ใช่ใช่
ทำงานละเอียดนะฮะก็เป็นวิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่ก็อาจจะแบบ
อืม
หลบไป เขาเรียกอะไรอะรวบผมเพราะคุยกับพระเอกอยู่อีกก็ว่าไปก็แก้ต่างไปได้
แต่เซ็ตเป๊ะนะแต่เซ็ตเป๊ะ
เนียนมากเป๊ะมากเลยฮะแล้วเมื่อวานนี้มันมีฉากหนึ่งที่พระเอกนัดกับนางเอกเนี่ยพาไปเที่ยว
ไปอ่า
พาไปเที่ยวกันนะฮะผมก็พาไปพาไปเสร็จปุ๊บพาไปกินมะหมึกปลาหมึกปิ้งหูน่ากินมากอะจริงๆเมื่อวานเนี้ยของกี่เผาอะ
เธอก็มองแต่ของกินนะช่วงเวลาสามสี่ทุ่มกำลังหิวเลยอ่ะ
หิวตลอดหิวตลอดเสร็จปุ๊บพอกลับมาบ้านเนี่ยนางเอกก็เอารูปที่ไปวาดรูปมาแล้วก็พระเอกเอาใส่กรอบไว้ให้เนี่ยมาดู
ค่ะ เออ
ปรากฏว่าเป็นภาพที่เคยทำมาแล้วกับตอนที่เมรี
เมลีอุ้ยเดจาวูอ่ะ
แล้วนางเอกก็เกิดอาการงอน
โอ้ย
งอนว่าแบบนี่เห็นฉันหน้าเหมือนเมรีแล้ว
อืมอืม
ฉันคิดว่าฉันเป็นตัวทายตัวแทนที่จะมาแบบหลอกฉันให้ฉันรักอย่างนี้เหรอ
โอ้ เห็นว่าเป็นเป็นเป็นเงาของเมลีใช่ไหมอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ก็เลยแบบว่าโมโห งอนไปนะฮะแต่ว่าแล้วก็เมื่อวานนี้มีการขู่ฆ่ากันเกิดขึ้นด้วย
อืมอืมอืม
มีการแบบเอาหนูมาปักฆ่าขู่ที่เตียงของเพกาเนี่ยฮะว่าแบบเหมือนแบบคนร้ายเนี่ยเริ่มที่อยากที่จะแบบเธอรู้เยอะไปละ
อืม อืม โอ
ฉันอยากที่จะแบบเริ่มกำจัดเธอ
้ ถ้าเราเป็นเพกานะเราวิ่งแจ้นกับกรุงเทพแล้วจองเครื่องไฟแรกเลยนะ
กลับเหรอ
กราบฉันกราบทำไมอ่ะ
แต่นางเป็นนางเอกคิวบูนะ
ทำไม
นางไม่ยอมนะเพกาเป็น
อ่ะ
character ที่ไม่ยอมนะเพกานี่คือแบบ
คือนางไม่ยอมแต่นางไม่ได้บูโอเคปะ
ไม่บูไม่บูแต่นางแบบว่า
เออ
แต่ฉันต้องสืบให้ได้ว่าคือแบบเป็นใครเป็นคนฆ่าเพราะว่าผีเพราะว่าผีมาขอความช่วยเหลือ
เออเออ จริงเป็นฉันก็หลอนตั้งแต่มีผีแล้วแล้วแล้วฉันก็กลับกรุงเทพไปแล้วแล้วเอาพระมาห้อยคอแล้วก็ไปนั่งสมาธิจบ
พี่ผี แต่นาง แต่นางบอกตลอดในเรื่องว่านางเนี่ย ที่ ศึกษาเรื่องผ้าหรือว่าประวัติศาสตร์เรื่องผ้าอะไรต่างๆนั่นแหละคือนางบอกตลอดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในอดีตเนี่ยมันกลับมาเป็นบทเรียนมาสอนสั่งเราในอนาคตได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผีมาบอกหรืออะไรก็แล้วแต่คือนางจะเชื่อว่าเขาต้องการความช่วยเหลือและเพราะนั้นอยากจะช่วยให้ได้นั่นคือสิ่งที่นางแบบต้องการไง
อืม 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 อ๋อ อืม อ๋อเป็นโคนันต้องไขปริศนาอืม
เป็นโคนันจนนี่ไงมีในโซเชียลมีเดียเขามาแซวกันว่าถ้าเกิด
ค่ะ
เอาโคนันมาอยู่ในกี่เผานะป่านนี้รู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่า
จริงเพกาช้าไปเออเออก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับทั้งกี่เผาทั้งหยกเรื่องมังกรคือกี่เผาว่าตอนนี้ดำเนินมาได้จนประมาณประมาณครึ่งเรื่องแล้วแต่หยกเรื่องมังกรเนี่ยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเลยคือมันเพิ่งปูพื้นฐานเลยว่าแบบพระเอกต้องไปยังไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นพ่อใครแม่ใครหรือแบบยังไม่มีใครรู้เลยอีกนานอีกนาน
ไม่ต้องมานั่งสืบกันหลายคนแบบนี้นะฮะ อืม ครึ่งครึ่งแล้วนะอืม เริ่ม อีกนานอ่ะเผลอๆถ้าเกิดแบบเรตติ้งดีก็ดึงชงอีกอ่ะ
เออแต่
ดึงเชงดึงชงชื่ออะไร
ดิงเชงดิงเชง
ดึงเชงอีกอะนะฮะผมก็ รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมแล้วก็กี่เผาเราก็อยากรู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่า
อืม คือช่วงนี้มันมีแต่ละครให้ลุ้นๆน่ะ
ลุ้นใช่ไหม
แรงเงาก็ลุ้นว่าจะจบยังไง
จะจบยังไง
รากบุญเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้รากบุญสนุกมาก
เฮ้ยล่าบุญเรายังเรายังเรายังไม่ได้มีโอกาสได้ดูแต่ดูจากตัวอย่างแล้วถ้าทางจะแซบอยู่
ต้องดูเธอต้องไปดู แซบอยู่
มากกี้กับใครนะ
แล้วก็มีแค่สามอาทิตย์กว่านะเนี่ยจะจบแล้วต้นเดือนธันวาจบแล้วนะจ๊ะเพราะว่า
ทำไม ละครสั้นอย่างนี้เหรอ
ชะไม่สั้นมากแต่มากกี้บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบต้องติดตามแบบกระชั้นชิดไงต้องแบบ ให้รู้สึกว่าไม่น่าเบื่อ
ทำกระชับ
คือก็เลยตัดแบบกระชับมากเออทีวีซีนอันนี้เป็นของทีวีซีน
อืมอืมเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ๋อเล่นคู่กับไม้
ไม้พิรัต
กับไม้พีรัต
ใช่แล้ว
หรือว่าเป็นเพราะไม้ละครเลยสั้น
บ้าเหรอดีดีมีกระแสชื่นชมเยอะเหมือนกันเรื่องนี้ใช่เล่นดีเล่น
หรอเขาเล่นดีใช่ไหม คือมันเป็นเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับ
ไม่ใช่ไหมเล่นดีหมายถึงหนังดีอุ้ย
อ๋อจะคู่กัน คือมันเป็นเกี่ยวกับผีแล้วก็มีแบบอุปกรณ์
ใช่ ใช่มันเป็นปีศาจมันเป็นกล่องเงี้ยเพื่อที่แบบ
รากบุญหรืออะไร น่าดูน่าดู
มันมันมีหลายอย่างอ่ะมันมันลึกลับซับซ้อนเธอต้องไปหาข้อมูลเอ้ยมันจะโดนไหม
น่าดู นะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าละครมาแล้ว
โอ้ยพระเอกเนาะแล้วเธอก็ยืนสลบงี้
โถ โผล่เข้ามา ทำไมไม่โผล่หลบไปคือโผล่รับ
เออเออ
ไปให้รถเบรกนี่เหรออันตรายอันตราย
เออแล้วนางเอกก็สลบไปเหรอ
อาม่าครับอาม่า
อืม
อาม่า
สลบไปก็พามาลงเจ
เดี๋ยวฉันฉันชอบคิดนะว่าแบบ
อาเหมยเป็นอะไรเอา
ก็ลงเป็นบ้านเป็นเจ้าของโรงโรง
อยู่ๆหญิงเหมยก็ล้มลงกลางถนนจะถูกรถชนนะครับ
ศาลเจ้าบ้านเป็นทำศาลเจ้า
เอาเอาไปนั่งที่โต๊ะอีก
ดวงดาวจารุจินดาเล่นด้วยอ่ะ
บ้านนางเอก ใช่ใช่เลยเป็นแม่
โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
เออเออเออ
แม่หรือป้าเนี่ยแหละ ฉันจะบอกว่าพระเอกในละครเนี่ยมาทันเวลาตลอดเลยนะ
ลือถอยออกมา
เป็นพระเอกในชีวิตจริงคิดดูป่านนี้ขาเป๋โดนชนไปแล้วอ่ะ
โอ้ยอาเหมย อาเหมย
เอ
อาเหมยของอา
อ
ยืนขวางขนาดนั้นชน
ม่า
เออ
ชนคู่ตายหมู่
แล้วทำไมอาเหมย
นางเอกต้องเป็น
นะจ๊ะ
ถึงได้ล้ม
อะไรแน่ๆอะ
อาม่าครับคือว่า
นางไม่สบาย
เพราะลือใช่ไหม
นางต้องเป็นโรคร้ายแรงอ่ะ
ฮะ ลือทำให้อาเหมยโกรธอีกแล้วใช่ไหม
แล้วก็มาลองโอปะโอปะอย่างเงี้ย
อาม่าครับ ผมขอโทษนะครับอาม่า
เป็นกังนำซ้ายไง
อาโย ทำไมลือถึงได้เป็นคนแบบนี้
นะฮะ
ทำไมชอบทำให้อาเหมยเสียใจอยู่เรื่อย
ดวงดาวจารุจินดานี่ก็การันตีฝีมือแล้วนะว่าเล่น
ขอโทษจริงๆครับอาม่า
ไป
ดี
เราชอบเสียงเขาเวลาเขาพากย์ละครเขาเป็นแบบนัก
ให้พ้น ก็ไม่อยากให้ลือ
อืมอืมอืม
พากย์
เข้าใกล้
มาเป็น
ประจำ
หลานอ้ว
นางภาคมาก่อน
ของ ของบิ๊กซีนีมาของทางช่องเจ็ด
ให้ผมช่วยดูแล
อ๋
ไปแล้ว
กิ่งเหมยไม่ได้เหรอครับ
อ
แล้วก็หนังหนังดังสุดสัปดาห์หรืออะไรก็แล้วแต่
ให้ลือเข้า
อืม
เออ
ใกล้หลาน
อืม
คือฟังเสียงรู้เลยว่าเป็นเขาอย่างเงี้ยแล้วก็
สาวอ้วอีกไม่ได้ยินเหรอ
เป็นเอกลักษณ์ใช่
พากย์เป็นนางเอก
ไป
ไหม
ใช่พากย์เป็นนางเอกก็บ่อยนะฮะ
สิ
ได้เงินดีด้วยนะเขาบอกว่างานพากย์หนัง
อืม
นะฮะ
ก็ต้องอินไปกับหนังที่พากย์นะ นั่นไงเห็นยกเรื่องมังกรย่างที่ห้อยคออยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วหยกสีแดงนะฮะ
อย่าเป็นไรนะ
เออแต่พอสก็ดูดีขึ้นนะพูดถึงหน้าตาเนาะ
ดูดีขึ้น
อาเหมยเอ้ย
คือด้วยลุคลุคอันเนี้ยคือมันรู้สึกว่าแบบ
อะไรของลือเนี่ยฮะ
พอแบบไม่ต้องแต่งมากเป็นผู้ชายที่ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเซตเยอะไม่ต้องแต่ง
ลือสัญญานะ
อืม
อาม่าสัญญา
ตัวเยอะก็โอเคแล้วอ่ะ
ว่าอาม่าจะไม่ให้ลือเข้าไก่ไอ้พวกคนเลวๆอีก
ยังร่วมทวิตเตอร์พูดคุยกับเราได้นะคะสำหรับหยกเลือดมังกรแบบ
อาม่าสัญญา
รู้สึกกับใครยังไงบ้างสนุกสนานแค่ไหนชอบพอดไหมเออ
อืม
เดากันช่วยกันเดามาหน่อยดีว่านางเอกเป็นโรคอะไรอยากรู้ว่า
เออว่าว่าเป็นยังไงว่าป่วยเป็นอะไรนะครับผม
อืม โอ้ยวัยรุ่นนะมีสิวขึ้นด้วย
ทำงานหนักถ่ายละครเยอะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
เจ็ดวันนี้ถ่ายทุกตอนเลยนะเอ้ยหมายถึงว่าเจ็ดวันนี้ถ่ายทุกวันนะจ๊ะสำหรับพอสรัน
อืม เหรอ
เขาว่ามาตั้งแต่ก็คือสองเรื่องติดอ่ะเธอเข้าใจปะแล้วคือ
เออ เออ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 ก็ไม่มีช่วงพักเนาะ
อารมณ์ช่องเจ็ดอ่ะถ่ายไปออนไปอ่ะ
เอออะไรประมาณ
อ่ะนี่ส้มเช้ง
อืม
นี่แกมาเกะกะอะไรแถวนี้เนี่ยไอหยก
นี่กรีน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้เป็นเพื่อนของกิ่งเหมย
คือว่า ฉันซื้อโจ๊กมาฝากกิ่งเหมยนะ
ฉันว่าแกเอากลับไปกินเองเถอะ
อ๋อ
อาม่าเขาต้มโจ๊กให้เหมยมันกินแล้วล่ะ
คือทุกคนตอนนี้คิดว่าพอร์ชเป็นเด็กเป็นคน
แต่ว่าฉันมีรังนกมาด้วยนะ
โอ้โหนี่
เกเรไปแล้วอ่ะเพราะว่าพอร์ชไปทำงานให้กับเสี่ยที่แบบไม่ดีอ่ะ
นี่แกคงอยากให้มันหายโกรธมากเลยสินะ ฉัน
อืมอืม
เออทุกคน
ขอพูดตรงๆ
อืม
ก็เลยแบบ
เลยนะ
เออกิ่งเหมยรู้รู้ไหม
ตอนแกติดคุกอะ
แต่จริงๆแล้วนางไปเป็น
ว่ากิ่งเหมย
เหมยมัน
ใช่
แบบสาย
เป็นห่วงแก
เป็นสาย
สืบ
ทุกอย่าง
ตำรวจไงเพราะจริงๆนางนายเรียนเออเรียนนายร้อยตำรวจแต่ว่าพอไปเจอไอ้ที่ยกพวกไปตีกับเขาที่เปิดเรื่องใช่ไหมฟังอ่ะแล้วในคดีมันเกิดมีคนตายนะ
แต่พอแกออกมาแล้วอะ แกเคยทำอะไรตอบแทนมันบ้าง
ส้มเช้ง
ก็เลยโดนเอาออกจากนายร้อย
จ้าอาม่า
เออเออเออ
ตำรวจ นางก็เลยแบบความฝันที่จะเป็นตำรวจก็ดับลง
ยาจีนที่อ้วให้ไปซื้อได้มาหรือยัง
ก็เลยตำรวจก็เลยยื่น
เออ
ได้แล้วจ้าอาม่า
ข้อเสนอว่าถ้ามาเป็นสายให้ตำรวจทำงานนี้นี้ก็อาจจะได้กลับไปเป็นตำรวจอีกครั้ง
ได้มาแล้วลูกก็เอาเข้าบ้านสิ จะมายืนสู้ที่อยู่หน้าบ้านทำไม
เออแล้วพอสจริงๆแล้วเป็นลูกใคร
เออมันก็จะ เป็นลูกเจมส์
ซึ่งเจมส์เล่นเป็นตัวดีหรือตัวร้าย
ตัวดี
ตัวดี
แต่ว่าตอนนี้อยู่ใน
อาม่าครับ
เหมือนอยู่ในบ้านในตระกูลคล้ายๆตระกูลเจ้าอ่ะตระกูล
ผมเอาโจ๊กกับรังนกมาฝากกิ่งเหมย
ตัวใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่ๆรวยๆ แล้วก็มีคนไม่ซื่อสัตย์คิดจะแทงข้างหลังคิดจะฮุบมรดกเยอะมากอะไรประมาณนั้นก็ลองระวังตัว
อ๋อก็ต้องแบบ สืบสะสืบเสาะสืบหาเหมือนกั่นระวังตัวเหมือน
ใช ใช่ว่าใครเป็นคน
ถ้าลือเป็น
กัน
แทงข้างหลัง
ห่วงอาเหมยจริงๆ
สมัยที่แบบที่พัดพรากกับลูกนั่นแหละก็คือมันมีการทรยศเกิดขึ้นไง
ก็อยู่ห่างๆอาเหมยไว้ เพราะอ้วจะไม่มีวันยอมให้หลาน
เออก็เลยแตกกระสาน
ดูไปดูมาก็น่าเหมือน
อ้ว
ซ่อนเซ็ง
เจมเหมือนกันนะ
เข้าใกล้ไอ้พวกกุ้ยเด็ดขาด
ตรงไหนอะ
พอสไง
ไม่เหมือนเลย
เนี่ย
อาม่า
เพราะเราจมูกโด่ง
อ่ะแล้วเจมไม่โด่ง
เจมตีตีไม่รู้พอดไม่ค่อยตี
<laughs> พอสก็ตีเหอะ
ไม่ตี
เออ
หน้าคมออก
ไหม
ชอบนะผู้ชายหน้าตาอย่างเงี้ยอุ้ยตายคิดในใจเสียงดังแล้ว
นะฮะ <laughs> ไม่ทันแล้วครับพี่มินเขารู้กันหมดแล้วว่าพี่มินชอบหน้าตาแนวนี้
อาม่าสั่งให้แกไปซื้อยาจีนมาต้มให้ฉันกินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม
นะฮะนึกว่าจะชอบแบบเข้มๆซะอีก
แกก็รู้นี่ว่าอาม่าแกเกลียดยาฝรั่งยิ่งกว่าอะไร
ก็ถ้าพอมีหนวดอะเธอคิดดูดิ
อ๋อ โอ้โหจุ๊บปาก จุ๊บปากแลดูหิวมากอ่ะ
อยู่หน้าบ้าน
พัชรประภาเธอดูหิวมาก
กำลังไล่ไอ้หยกไม่ให้มันมายุ่งกับแกอีก
ฮะ
เด็กไปพอเด็กไป
เนี่ยแกก็ไม่ต้องอยู่อาม่าไป
เด็กไปเอาไหม
โดนอาม่าไล่แบบนี้
ได้ก็ดี
<laughs>
บ้ามันเล่นอืม
เฮ้ย
นะฮะผม
จะไปไหน
อืม มินพิชยาก็น่ารักนะ
อาม่าทำอย่างนั้นน่ะดีแล้วเ
หน้า
อืม
พราะมันไม่ใช่เหรอเหมยที่ทำให้แกต้องเสียใจไม่รู้กี่ครั้งแล้วอะ
เป๊ะตลอดนางเอกช่องเจ็ดเนี่ยหายห่วงได้เลยว่าจะไปไปหน้ามงหน้ามันคือ
และนี่ยังเกือบจะทำให้แกโดนรถชนอีก
ไม่จ้า
ผู้กำกับจะไม่มีการปล่อยให้นางเอกและตัวละครตัวใดหน้ามันเด็ดขาดหน้าดำหน้ามันไม่ได้แสงตกตลอด
หยกไม่ได้ทำนะส้มเช้ง หยกเป็นคนช่วยชีวิตฉันเอาไว้
อืม แต่เมื่อวาน กี่เผาก็แอนนอนตื่นมาหน้าก็ฉ่ำนะ
เดี๋ยวครับอาม่า
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่เข้าใจ
หน้าชมพู
ทั้งๆที่ผมรู้จักกิ่งเหมยมา
อืม
ขนตา
ทั้งชีวิต
เขากินน้ำมะเขือ
เด้ง
หรือว่าอาม่ากำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่
เทศเยอะเปล่าสุขภาพดี
ถึงได้พยายามปกป้องกิ่งเหมย
เออ นะครับผม
นี่ลือลือรู้ได้ยังไง
เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะ
ผมได้ยินอาม่าพูดตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ
ใช
ก็ด่ราม่ากันอีกแล้วฉันอยากดูตอนบูบูกันบ้าง
ถ้าอาม่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ผมรู้จักคนที่ช่วยเหลืออาม่าได้นะครับ
อืม
ลือไม่ต้องมายุ่งเรื่องของอ้วน
ลืมไม่ต้องยุ่งเรื่องของอ้วอ่ะ
ลำพังตัวลือเอง
อ่านออกเหรอ
ทำไมเลิกยุ่งเกี่ยวกับไอ้พวกกุ้ย
อ่า
นะฮะ
สักวันลือจะไม่ตายดี คนที่รักลือจะต้องร้องไห้
อ่ะ
ฉันตั้งใจฟังอยู่ว่าเขาพูดอะไรกัน
เสียใจเพราะลือ
ปล่อยให้
เอาปล่อยให้คุณผู้ชมไปตั้งใจดูด้วย
ไป
ดีกว่ามะ
เออ
นะฮะผม
ได้ได้
ก็นี่แหละฮะผมก็หยกเลือดมังกรนะ
อาม่า อาม่าอย่าไล่หยกไปนะคะ
ถูกต้องทุกพุธ
จากทางช่องเจ็ด
เข้าบ้าน
พฤหัสปล่อยมาชนกับกี่
พุธพฤหัส
ทำตามที่อาม่าบอกจะกี่เหมย
เพ้าโป๊ะก็เลือกกันว่าจะดูอะไรละกันเพราะมันน่าสนใจสองเรื่องเลยอ่ะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ใช่จะชอบจีนแนวไหนจีนบู๊
เออจีนบูหรือจีนแบบผี
ถูก
ผีแบบผีผีน่าสงสารด้วยเออก็กุ๊กกิ๊กฮ่องกงกันไป
ใช่นะฮะหรือว่าจะดูทั้งบู๊ ทั้งบู๊ทั้งผีก็ดูพวกเราสองคนนะครับเพราะเราทำได้หมดนะฮะ
<laughs> เพราะเราเป็นบูที่เป็นผี
ยินดีฮะถ้าพี่มินพอใจยินดีที่สุดนะครับผม้ก็
โอ ยจะไป
ติดตามได้นะครับผมสำหรับตอกไข่ใส่ละครนะครับทุกวันนะครับพี่มินก็จะมาประจำการแบบนี้แหละนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่มินมากครับ
ไปกันเถอะ ค่ะ ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้า อัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะครับกับ KOM CHAD LUEK เม้นเมาส์ครับ